เที่ยวทะเลฉ่ำทุกเดือนแต่ฝ้าไม่ขึ้นหน้าไม่ดำสิวไม่อุดตัน เพราะใช้น้องโช Organic Hybrid Sunscreen หลอดนี้นะคะทุกคน ทาให้ถึงเพื่อประสิทธิภาพการกันแดดที่ดีขึ้นนะคะสองข้อนิ้วหลายคนถามว่า ทาเยอะขนาดนี้เหนียวไหมหน้ามันไหมทิ้งคราบขาวไหมจะให้คลิปนี้เป็นคำตอบเลยนะคะ จะไม่ตัดต่อเลยค่ะทุกคนค่ะ น้องจะค่อยๆซึมนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งคราบเลย สูตรนี้เราคิดค้นร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านสกินแคร์โดยตรงกว่า สอง ปีนะคะ ได้เนื้อแล้วก็ฟิลเตอร์ที่ใช่มากๆ เรามี หก ฟิลเตอร์กันแดดนะคะ ที่สามารถกันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็กันแสง blue light นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ zinc oxide ไทเทเนียมไดออกไซด์ Tinosorb เอส เอ็ม เมลานิน แล้วก็ iron oxide นะคะ กันแดดของเรานะคะ กันได้ทั้งผิวแก่ ผิวไหม้ แล้วก็กันเกิดฝ้าได้ด้วย จากนี้นะคะ เรายังมีส่วนประกอบที่เป็นตัวช่วยปลอบประโลมผิวด้วย ไม่ว่าจะเป็น Organic Micellar Water หรือน้ำใบบัวบกนั่นเองนะคะ ลดการอักเสบได้ดีมากๆ Ectoin สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ niacinamide ต่างๆนะคะ แล้วก็เรามีสารต้านอนุมูลอิสระที่เป็น C และ E ด้วย กันแดดของเรานอกจากจะป้องกันผิวจากแสงแดดแล้วยังมีการบำรุงเพื่อปกป้องผิวจากการโดนแดดทำร้ายด้วยค่ะ ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่น สอง หลอดอยู่นะคะทุกคน